ให้อาหารปลาดีกว่าปลาจะได้กินแล้วก็นอน บบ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  อะไรอาปากรอแล้วดูดแล้ว หามา ฮะ กินไปแล้ว ขนาดกินไปแล้วเนี่ยหิวเหรอ หิวเหรอ
เฮ้ยหนอนพี่ต่อดูดิ
ฮะ
ดูดิหนอนพี่ต่อ
มันรู้ไง
อยู่ก็หอเลย มาทอง ตรงนี้ ฉันคนให้มันจำไม่ได้ไง
เอาไม่ได้ เอามาไหน
จำหน้าไม่ได้เฮ้ยมันต้องทำน้องก็เด่นด้วยอ่ะ
เจ๊ไม่อาบน้ำเร็วจัง